คู่ที่3ประจำวันนี้ครับโนลิมิตครับอยู่ในเสื้อสีส้มครับพบกับทางด้านไก่ชนครับ อยู่ในเสื้อสีเขียวครับ ความสนุกของคู่นี้คือทั้งสองทีมเนี่ยอยู่ในส่วนของท้ายตารางเลยครับทั้งไก่ชนแล้วก็ทางด้านโนลิมิตครับ เกมกำลังจะเริ่มขึ้นครับเป็นทางด้านไก่ชนนะได้เคลียร์ก่อนเลยครับแล้วยิงโอ้โหนี่ครับ นี่ดาวซัลโวสูงสุดจริงๆครับโอ้โห ไปเลย โอ้ ไปดาวซัลโวสูงไปเก็บไว้ดีดิ ลานจอดรถล่ะเดี๋ยวดูดิเขาส่งกลับมายังวะ เฮ้ยเขากลับมาแล้วเขากลับมา โอเคครับขอบใจมากขอบใจมากเดี๋ยววางไว้ด้านหลังได้เลยครับ
แหมที่ภาคกวนเขานี่ไม่พูดเลยเงียบกริบเลย
ไอ้โบมันไกล
ไก่ชนเหรอยากเลยพี่
นึกชื่อไม่ออกเลย
เดี๋ยวก่อนนะแบงค์
ไอ้แบงค์
เพื่อนเขาชื่ออะไรวะผมไม่รู้อันนี้ก๊อฟ
แบงค์กอล์ฟ แล้วเบอร์สี่กอล์ฟเหมือนกันเหรอ
รู้แค่นี้จริงๆไก่ชนอ่ะ
บอลยังอยู่ด้านโนลิมิตแล้วจังหวะนี้ก็เสียบอลครับโอ้โหนี่ เคลียร์ทิ้งไปเลยครับ ไก่ชน โนลิมิตรู้
โนลิมิตรู้จัก ไอ้นี่เนี่ยไม่รู้จัก
โนลิมิตรู้ตูนมีชวน ไอ้บูม โล
โลกันนัน
ใช่ครับ ผู้เล่นตัวสำรองครับเดี๋ยวเชิญนอกสนามเลยครับ
อย่าไปยืนเกะกะผู้เล่นครับเดินออกมาข้างนอกครับ หมายถึงนอกตะข่ายครับ แล้วจังหวะนี้สูงก่อนครับไก่ชนหลุดมาแล้ว แม่ดูครับแต่ทิ้งออกมาได้ ตรงกลางแบงค์ดูครับยังถึงก่อนแล้วปั๊มบอลกันตอนสุดท้ายเอาฟาวล์แล้วแม่ไก่ชนไปฟาวล์ครับผู้ตัดสินดูด้วยครับผู้ตัดสินครับอาจารย์ครับดูด้วยครับตัวสำรองออกไปข้างนอกครับ
นี่
เชิญเลยครับ เดี๋ยวเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีออกมานี่ออกมาข้างนอกครับ เดี๋ยวจะแม่ออกมาได้แล้วครับออกมาได้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วค่อยลงมาครับขอบคุณมากครับ
เอาเดี๋ยวทางเราจะจัดให้ครับสึนามิพบกับเพียบครับอีกแมตช์หนึ่ง replay ไป
ขนมาเลยเดี๋ยวขนมาเลยใครมึงติดงานเดี๋ยวกูให้ตังค์มึงมาเล่น แม่ง แค้น
เฮ้ยไม่ใช่เว้ยฝ่ายชนะแม่งเป็นอย่างนี้ตลอด ใครชนะแม่งเป็นอย่างนี้ตลอดโดนตอกย้ำเว้ย เฮ้ยกูไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
สวนให้มาตรงกลางลูกนี้ก็เลยเพื่อนไปหมดครับแบงค์ตัดได้ควบมาเดี่ยวเลยครับโอ้โหนี่ไม่รู้จักใครเลยครับมาคนเดียวโอ้โหแล้วสุดท้ายก็ติดจนได้ครับ
ไอ้มาชวนจ่ายลูกนี้ยังถึงครับดูครับ บูมเอาบอลสะดุดนิดนึงวนกลับมาเปิดจังหวะเดียวเราตรงกลางโอ้โหจับบอลนี้เล่นยากเลยครับแล้วปั๊มกันจังหวะนี้ก็รับเข้าซองครับพล
โอ้โหคู่นี้นี่ยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนทำประตูเลยครับ
ใช่ครับเอาจังหวะที่ทุ่งระวางยกเท้าสูงครับแม่เอ้า แล้ว
นี่ครับเป็นแฮนด์บอลครับ
อ๋อใช่ครับจังหวะแรกนี่ไม่ฟาวล์แล้วมาฟาวล์จังหวะสองครับ
เจ้าตัวแฮนด์ก็ตกใจนิดๆเหมือนกันบอลมาโดนมือ
เฮ้ยมึงติดกันหน่อยดิ
ฟรีคิกครับแบงค์ชิปไปลูกนี้เลยโอ้โหนี่
โอ้
โอ้นี่ตามสเต็ปเลยครับ
ใช่ครับชิปแล้วก็หายครับ <laughs> แบงค์นี่ถือว่าไม่ได้ยิงมานานแล้ว จริงๆเป็นตัวกระชากที่ดีแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยไปลงไปเล่นเป็นแบ็คซะบ่อยครับ
ใช่ครับดูเหมือนไม่น่าจะเป็นตำแหน่งที่ตัวเองถนัดเท่าไหร่ด้วยครับ
แต่ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับทีมมากกว่าครับบางทีครับ
ใช่ครับเพราะอยู่ข้างหน้าอาจจะไม่ได้บอลเลยครับ
ใช่ครับ
อยู่ข้างหลังเนี่ยได้ลากกระชากด้วยครับ
เรามาดูว่าฟรีคิกต่อยเท้าแล้วปิ้งมายิงลูกนี้ไปไหนไม่รู้เลยนะ No Limit ครับ โอ้โห ยังกองเชียร์นี่ยังไม่ได้เฮครับวันนี้ กองเชียร์ของ No Limit วันนี้ขนกันมาทั้งหมู่บ้านเลยครับ เรียกว่ารอเฮกันอยู่ครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะเฮหรือจะโดนโผล่ครับเพราะว่าไม่รู้ทีมไหนจะขึ้นนำก่อนครับลูกเกมแบบนี้แล้วแบงค์ดูครับจากขวาไปทางซ้ายนู่นครับ จากแบ็คขวาไปแบ็คซ้ายครับแบงค์คนเดียวแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ บอลต้องอยู่ในเส้นครับนั่นแล้ว ย้อนกลับมาตูน โอ้โหพี่ตูนเตะลูกนี้ มาคืนอาจจะเล่นคอนเสิร์ตหนักไปหน่อยแล้วพี่ตูนเนี่ย อ๋อคนละตูนครับ โอ้โหแล้วจังหวะนี้เป็นลูกทุ่มของทางด้านโนลิมิตครับ โลครับทุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่พี่ตูน ไปยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้โมงได้ต่อแล้วจังหวะสองยิง โอ้โหดูครับไม่ตรงกรอบแล้วจังหวะสุดท้ายครับได้วางด้วยขวาแล้วพาบอลเล่ครับลูกนี้โนลิมิต ยังไม่ได้ครับประตูขึ้นนำครับแต่คู่นี้น่าสนใจครับใครจะได้ประตูขึ้นนำไปก่อนครับลูกเกมแบบนี้ต้องบอกประตูนี่เกิดยากแน่นอนครับ ขอสั้นๆออกมาก๊อฟ เอาแล้วจังหวะนี้ปั๊มบอลกันอยู่ หลบเข้าซ้ายที่แล้วปีตัวซ้อน3คนเอายังเอาชนะเรื่องยิงโอ้โหโลลูกนี้ ทำคนทั้งหมู่บ้านผิดหวังเลย
โอ้โหนี่หนึ่งใน ทำให้คนทั้งหมู่บ้านนี่ผิดหวังเลยครับ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านครับ
โอ้โหนี่ขนกองเชียร์มาทั้งตำบลเลยครับ
กอล์ฟ พลิกแล้วเจ้าโหตรงกลางบูมไปสอยลูกนี้ เขาให้เตะบอลนี่ไปเตะคนซะอีกครับ โอ้จังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับเป็นลูกฟรีคิกครับ
กำแพง3คนครับ ชิปไปลูกนี้เนี่ยครับหันหลังเป็นบอล โดนหัวอีกครับทางด้านบูม
โอ้โห บอลลูกนี้โอ้ถ้าแก่เปลี่ยนทางโดนเสียวแน่นอนครับ
โอ้โหนี่มาเดากันดูว่าใครเนี่ยจะได้ประตูขึ้นนำก่อนครับ
โอ้โหดูครับอาร์บิเตอร์อีกทีครับ แล้วบอลตกลงมาโลดูครับต่อส้นโอ้โห ไม่ได้ดูเพื่อนเลยครับแม่ไปถึงไหนแล้ว
วันนี้ก็ต้องทนกันหน่อยครับคนดู
ชวน โลมาเอาชวนอีกทีนึง โอ้โห การจบสกอร์นี่เป็นปัญหาสำหรับสองทีมนี้เลยครับ ต้องการเรื่องกองหน้าปิดบัญชีครับ เรียกว่าดูครับ มีแต่ตัวทำเกมครับตัวเรียกว่าโป้งเดียวปิดบัญชีนี่ไม่มีครับทั้งสองทีม ตอบแล้วโดนลุมสองคนลูกนี้ได้ฟาวครับไก่ชน อะไรนะจะเปลี่ยนโกจะเปลี่ยนโกอีก ตัวนี้เจออะไรนะพี่รัฐ ตัวนี้เจออะไร เฮ้ยเจอไอ้นั่นชนะนะ
กี่โมงเตะกี่โมงอะ สุนีเตะกี่โมงอะ แล้วไม่ไปอะ เดี๋ยวพี่กำลังจะเข้าไปเหมือนกัน
เปิดโอ้โหยัดไม่ถึงครับจังหวะนี้แรงเกินไปครับเป็นบอลทุ่มในด้านซ้ายของโนลิมิตครับ แล้วทุ่มสั้นๆมาอ้าวฟาวแล้วแต่ โอ้โห
โอ้นี่ผู้สาวตูนี่ดูเลยครับ ประกบกันไม่ดีนี่ต้องระวังครับเอาแล้วดูจังหวะสวนโอ้โหนี่รัดไก่ยิงเลยครับ
โอ้โห เพื่อนกำลังจะวิ่งไปทำทางข้างหน้านี่บอลอยู่ดีๆไปไหนแล้วก็ไม่รู้
มาเป็นไก่ชนนี่รักไก่เลยครับชวน
ใช่ครับ โอ้โหเรียกว่า ดูครับแบงค์แม่ท่าเยอะแบงค์ ย้อนกลับมา ก๊อฟ โอ้โหดูครับแม่สามกองหลังนี่ เรียกว่าแบ็คซ้ายและขวาเนี่ยโอ้โหของไก่ชนเอ้า โอ้โหโดนแย่ลูกนี้พี่บอลครับ
เอ้าโอ้โห
เอาอีกแล้วครับโอ้โห นี่ใครทุ่มเก่งๆไปจับโลมาตีหน่อยครับ โอ้ โอ้ดูครับโลนี่ไม่รู้เป็นไรครับสงสัยเอ็นข้อมือตึงหรือเปล่าครับ จังหวะนี้
แต่เมื่อกี้พี่เห็นเนี่ยคือทุ่มในสุดมือแล้วนะครับ
อ๋อเหรอครับอันนั้นสุดมือแล้วทำไมผู้ตัดสินได้ฟาวล์ครับ
สุดมือครับ
ก็อาจจะมือสั้นไปหน่อย เอาแล้วดูไว้ตอนนี้ บูม เอาบอลลงมาลูกนี้ตะลุยตรงกลางครับโอ้โหวิ่ง 2-3 คนอ้าวแล้วเปลี่ยนมาสวยจังหวะนี้ไก่ชนล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โห ลูกนี้ โอ้โหแล้วดูครับ
ตูนครับมีอาการบาดเจ็บเลยครับเดี๋ยวเข้าไปดูเพื่อนเลยครับ
เอาน้ำเอามาลิตไปให้เพื่อนหน่อยครับ
เดี๋ยวคอยดูว่าแม่น้ำขวดเนี่ยมัน ดื่มทีเดียวก็หายเลยครับ ต้องบอกว่าน้ำดื่มสิงห์นี่ดีจริงๆครับ
น้ำทิพย์น้ำทิพย์พี่ ที่เนี่ยสุดมือก็จริง แต่อย่างนี้นึกออกปะ เป็นการพาบอลไปวางที่เท้า อ๋อไม่ใช่เขาเคารพฝ่ายตรงข้ามเมื่อกี้ เป็นการพาบอลไปวางที่เท้า นึกออก
ไหวหรือเปล่าครับ ไหวหรือเปล่าเบเบ้ครับ <laughs> ถ้าไม่ไหวนี่ตัวสำรองยืนกันหน้าสลอนเลยครับข้างสนามครับ
โอเคครับนักเตะอยู่ข้างล่างน้ำอยู่ข้างบนครับ ไอ้เขาบอกน้ำอยู่ข้างบนมีเหรอ
นัดนั้นไม่นับมาพ่อแต่ใหม่วะ
เดี๋ยวโยนให้ทั้งถังเลยมีมาทั้ง
ไม่ต้องลงไปให้มันเดี๋ยวมันก็ขึ้นมากินข้างบน ไอ ไม่ใช่เดี๋ยวมันก็ขึ้นมากินข้างบนไม่ต้องลงไปข้างล่าง
โอ้โหดูครับ
เอาลงไปข้างล่างแม่งเลอะเทอะ
ได้น้ำแล้วลุกขึ้นมาเล่นต่อเลยครับตูนครับ
ไป
สงสัยนี่จะคอแห้งครับ
ไป
เปิดยัดเอาแล้วโอ้โหคนเลี้ยวเสาแรก ไม่ได้ดีแค่ร้องเพลงอย่างเดียวพลพลครับ ยังปัดได้ครับ โมงอีกทีแล้วลูกนี้พี่ตูนมาครับโลจะสวนกับ บอลคุกคิกกันอยู่เตะมาทางขวาแล้วโอ้โหปูไปโดนแบงค์เคลียร์ตรงเดียวเลยครับ
ข้างสนามเนี่ยยืนรอเปลี่ยนตัวครับ
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนตกลงเนี่ย
นี่สับสนนะไปยืนรออยู่หน้าประตู
โอ้โห ท่าสวยครับ
เอาถ้าเปลี่ยนตัวมายืนกลางสนามได้เลยครับ
ใช่ครับเส้นกลางสนามอยู่ตรงนี้ครับ เส้นกลางสนามอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่ครับนั่นแหละเข้าไปได้เลยครับ
ไปยืนตรงนั้นเขาเรียกประตูครับ เปลี่ยนตัวครับทางด้านโนลิมิตครับตอนนี้น่าจะถอดทางด้านโลออกไปครับโอ้โหแบงค์นี่ครับโอ้น้องๆโรนัลโดเลยแบงค์ โอ้แล้วฟ้าว่าจังหวะนี้ไปโดนเข้าข้างหลังครับ โอ้ชอบเข้าข้างหลังก็ไม่บอกครับบูม แนะนำเลยครับ
แนะนำเลยครับ
ใช่ครับสีลมครับซอย4ซอย6ก็ได้ครับ ถ้าไม่มีใครไปเป็นเพื่อนไปกับผมก็ได้ครับ อ้าวดูไปคิกยิงลูกนี้โอ้โหเต็มกำแพงไหลทางซ้ายขึ้นแล้วยิงโอ้โหไม่ผ่าน จะมีดาบที่3หรือเปล่าครับผมคืนกลับมาตั้งกันใหม่ก่อนครับมาเอาชัวร์ๆแล้วไก่ชน โอ้โหผู้สาประตูใจลูกนี้เปิดทิ้งเอาสวยด้วยครับแต่ว่าเก็บบอลลูกนี้2 คนโอ้โหแม่บนดู
จ่ายบุ้ม
ให้มาเพื่อนเล่นยากเลยครับจังหวะให้บอลนี่ดูครับดักกลับมาได้ครับก๊อฟรอทางขวาเติมอยู่ฝ่ามาแบงค์ดูว่าจะมีสับอีกหรือเปล่าแบงค์ เอาแล้วมือลูกนี้ผู้ตัดสิน
ไปไปไป
ไม่พักกันเองทำไม
ไป
โอ้ฟ้าใจเย็นๆครับมา
ไป
ถ้าใครใจร้อนๆนี่เดี๋ยวผมส่งคำครูไปให้ครับ ใจเย็นๆกันหน่อยครับ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับโอ้โหระยะถือว่าได้น่ารักน่าลุ้นครับโอ้โหคนนี่ต้องสั่งเลยครับ ดูแล้วตะโกนเป็นเสียงแห้งนะครับ เปิดเอ้าฉลับลูกนี้อู้แฮนด์บอลครับ โอ้โหตัดสินให้เป็นแฮนด์บอลแล้วดูแล้วขยับจุดเข้าไปใกล้กว่าเดิมครับคราวนี้ โอ้ระยะนี่ล่อแหลมเลยครับ
โอ้โหตอนนี้ดันขึ้นมาหมดเลยครับทางด้านไก่ชนครับ
ครบไหมเนี่ยวันนี้ โอเค โอ้ใส่ทิ้งได้ครับโนลิมิตยังเอาตัวรอดแล้วได้หายใจหายคออีกนิดนึงครับ แล้วจะส่งรถถังฝั่งทนลงมาแล้วครับ
คันที่หนึ่งครับ
คันที่หนึ่งครับ อ๋อนี่มีคันเดียวครับ
โอ้โหดูรองเท้าเนี่ยครับดูลายก่อนครับ ที่มาจากหมาในครับ
ไม่ใช่ครับ เอามาจากหมาจรจัดครับอ๋อไม่
แล้วก็ไปทำให้เขาเสียสมาธิในการเล่น
ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นลายใหม่ครับของไอ้คอลเลกชันบอลโลกครับ อ้าวแล้วลงมาโอ้โหดูครับเตะบอลอาจจะไม่เก่งครับแต่ว่าทำฟาวนี่ไม่เป็นรองใครอยู่แล้วครับ โอ้โหตรงครับ
ต้องบอกว่าโนลิมิตเนี่ยเก็บตรงไว้เลยครับ
สวัสดีครับ เท่าไหร่นะ35ใช่ครับ ก็นั่นแหละเจอ ครั้งแรกเลยที่เป็นอ่ะเจอไหวเดน
ไป
นะผมเป็นได้ไง มันแบบ ขาเนี้ยสึกไม่ยกแบบเดินนานแล้วแล้วก็เดินไม่ได้เลย2-3 วันแล้วก็ กลับมาเล่นกับไมเคิลวันนั้นอ่ะ แล้วรู้ว่าสุดเพราะว่าวิ่งแล้วซอฟไปเลย มองง เอ็กซเรย์แล้ว ก็ มันยังไม่ได้ทำ MRI นะแต่หมอ ใช่ก็ กระดูกไม่มีอะไรแต่ว่าไม่รู้เอ็น ไม่แต่ไม่น่าขาดนะผมยังวิ่งได้อยู่เอาไอ้นั่นล็อกแล้วก็ เอ็นนี้ไม่ขาด แต่ไม่ค่อยได้ใช้
เออใช่ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย
ไม่ค่อยได้ใช้
เดี๋ยวไปกับผมเดี๋ยวผมพาไปใช้
เนี่ยกำลังจะไปเนี่ย
โอ้ยกำลังจะไปด้วย แล้วไหลมาโอ้โหยิงลูกนี้ไม่ผ่านครับ มาล้มตัวเตะทิ้งไม่ได้บึงแถวสองก๊อฟให้มันทางด้านขวาแบงค์เจอกับปลายอีกแล้วครับแบงค์อ้าวแล้วดูสปีดลูกนี้ไม่ถึงครับแม่แล้วบอลออกข้างครับ
ทุ่มแล้วได้ทุ่มแล้วได้
เป็นบอลทุ่มในด้านซ้ายของโนลิมิตครับ ทุ่มสั้นๆมาตรง
นี่อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่มาเล่นให้ทางเพียบครับนี่เก็บตัวมาเล่นทีมโนลิมิตเต็มที่เลยครับ
โอ้แล้วโดนกระแทกครับปลายครับลูกนี้
สัปดาห์ที่ผ่านมาเพียบนี่ลงสนามเจอด้านสึนามิบอกไม่ต้องครับตองบอกไม่ต้องครับ
เข้ามาในทีมคงสกอร์คงไม่ใช่แบบนั้นครับ <laughs> ใช่ครับคงจะโดนเยอะกว่านั้นครับพี่ครับ <laughs> แล้วใครจะเป็นคนยิงครับโอ้โหมาแล้วครับแล้วแกเอาบอลไปใส่ในเสื้อทำไมครับ <laughs> อ๋อไม่บอลยังตั้งอยู่แล้วโอเคครับ ผู้ตัดสินต้องระวังด้วยครับ ยิงไกลโอ้โห เหมือนโมโหคนข้างหลังครับ โอ้อ๋อ เหมือนโมโหคนดูข้างหลังหรือเปล่าต้องระวังครับคนดูข้างหลังครับผมแนะนำเลยครับ
โอ้ต้องระวัง ใช่ครับตาข่ายเนี่ยมันเริ่มเปื่อยๆครับ ต้องระวังนิดนึงครับ
ใช่ครับมันทะลุไปได้ครับคนดูต้องระวังครับ
โอ้จังหวะยิงเมื่อกี้ผมเห็นได้กัดฟันมาเลยครับขาวบอกโอ้โหแล้วยิงลูกนี้ โอ้โหนี่ยังปัดได้ครับผู้สาวตู
โอ้โหนี่ใช้ปลายเล็บปัดเลยครับเมื่อสักครู่
โอ้นี่เก่งนิ้วให้แข็งๆแล้วเอาเล็บตวัดขึ้นเลยครับ
เอ้าแล้วนี่ทุ่มเป็นหรือเปล่าครับโอ้โหพี่ นี่ทุ่มฟาวตลอดเลยครับเกมนี้ ออกเป็นโนลิมิตครับขออภัยครับ
ต้องบอกว่าพาคู่นี้แล้วเหนื่อยเลยครับ
ใช่ครับ
หัวเราะเหนื่อยเลยครับ
เหนื่อยเลยครับกรามจะค้างอยู่แล้วครับคู่นี้ครับ นี่ส่วนใหญ่ในบู๊กันตรงกลางครับคู่นี้ยังไม่ไปถึงในกรอบเขตโทษสักทีครับ
ไก่ชนเนี่ยจ่าเนี่ย 2-3 ครั้งครับแต่ยังไม่ได้ประตูครับเอาขึ้นมาจังหวะนี้ก๊อฟทางขวา จับไปก่อนหนึ่งทีแล้วเปิดลูกนี้ก็ ไม่ดีครับแต่ตั้งแต่ขึ้นมาครับ
ขาดอย่างเดียวคือการจบสกอร์ทั้งสองทีมครับ
ใครก็ได้พี่เน่งไงก๊อฟอ่ะเปลี่ยน แม่งเล่นหลังสามเลยเหรอ
เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้แหมแบงค์เอ้าไปโหม่งผิดเหลี่ยมแล้วอีกครับตั้งหัวซะดีเลยครับ จังหวะนี้ ปลายโมงเช็คมาแล้วโอ้โหเล่นยากเลยครับจะไปเล่นกันทางแคบครับ
เมื่อก่อนเขาเล่นอยู่ ไปรองเท้ามาใส่ไหม ไปรองเท้ามาใส่ไหม ได้
เอาแล้วหลุดมาจังหวะนี้ทางซ้ายมีเติม 1-2 มาทางขวา ล็อกอีกทีแล้วดูว่าจะล็อกอีกหรือเปล่าไหลมาแล้วจะ ยังไงครับโอ้โห
โอ้โหนี่ไม่รู้จะหลอกไปไหนครับ
ผมนี่ภาคคู่นี้นี่เหนื่อยเลยครับบอกตรงครับ
คนลุ้นทุกจังหวะเลยนะครับ
เอาใจช่วยนักเตะทั้งสองทีมเหนื่อยแทนเลยนะตอนนี้ เปิดจัดมาเอ้าจับบอลไม่ดีซะอีกครับโอ้เอาตีกองหลังไม่หลอกกองหน้า ให้มาโอ้โหนี่กินข้าวมาหรือเปล่าครับดูครับแรงไม่มีตีแล้วดูแบงค์ ไหลมาทางขวาเอ้าไม่กักกันเองให้อีกครับโอ้โห
เห็นต่อป่านะครับแบงค์วันนี้แบกทุกอย่างจริงๆครับตอนนี้ แล้วจังหวะนี้เนี่ยบอลออกก่อนนะครับ
เกมนี่ตอนนี้เวลาจริงเนี่ย ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วครับเหลืออีกไม่กี่วินาทีครับ
เรามาเดากันดีกว่าโบว่าใครจะยิงก่อนครับ
โอ้โหผมว่าแนวโน้มคู่นี้นี่ ถ้ามี extra time นี่อาจจะมีโอกาสต่อเวลาได้ครับ
โอ้โหนี่ถ้ายิงได้นี่ กรี๊ดสนามแตกเลยแน่นอนนะ
ใช่ครับไม่ว่าทีมไหนครับทั้งไก่ชนแล้วก็โนลิมิตโดยเฉพาะโนลิมิตวันนี้โอ้โหผลกองเชียร์มาเยอะกองแล้วหลุดขึ้นมาจังหวะนี้ก็จับบอลไม่ดีซะอีกตรงยังไงครับ โอ้โหบังลูกนี้หวาดเสียวเลยครับ เก็บกลับมาได้ครับไก่ชนเอาลูกไปให้บอลย้อนหลังเพื่อนอีกยังไม่ออกก๊อฟไปขืนอยู่ดูครับเจอแซะข้างหลังเนี่ยโอ้โหกางเกงแทบทะลุแล้วครับ จังหวะนี้ ลงฟ้าไม่ผ่านครับดากามาแต่ว่าแม่ยังมีตัวซ้อนครับพี่เน่ง ไม่กระโดดไปจะ หลบกลางอากาศซะอีกแล้วก็หมดเวลาการแข่งขัน